ได้ยินเสียงหมาน้อยร้องทุกคน เนี่ยมันร้องแถวๆเนี่ยนะ ลองเดินเข้าไปดู พวกเราพยายามที่จะเข้าไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนจะได้ช่วยออกมาเนาะ แต่ได้ยินเสียงมันอยู่แถวเนี้ย หาไม่เจอ You see? Can you hear? Okay. Go find. It's a little bit hard. แล้วเข้าไปได้ก่อนนะอีอือหือโอ้โหใหญ่ไปนี่ <laughs> ไมยราบล้วนๆ
นี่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 
อ๋อ ปูน มันอยู่ปูน มันอยู่ปูนจะได้เข้าไปเอานั่น How can I get this? How can I reach him? How? ได้แล้วแล้ว มาเร็ว มาเร็ว เดินออกมาอ๋ออ้อยอ๋ออ้อยมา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 ได้แล้วนะคะทุกคน น่ารักอะมีจุดนี้ตรงกลางด้วย ตัวเมียนะทุกคนนะ ตัวเมียร้องอยู่ตั้งนานกว่าจะหาเจอตัวเมียใช่ไหม ตัวเมียค่ะ เอาเอาไปเบบีกัน เอาไปให้น้ำให้ท่าก่อน ไป ภารกิจสำเร็จ